พักเรื่องปวดหัวก่อนดูความน่ารักของน้องๆเมื่อวานที่ไป งานเขาน่ารักกันมากอะทุกคนโดยเฉพาะคนโก้นางแบบ นาง ติดปายจริงๆ เวลาไปกับปายอะน้องจะติด เห็นไหมเรียกชื่อปายตลอดปายปายปายอย่างนั้นปายอย่างนี้ คือแบบ ความติดความเคยชินมีขนมคนโก้เขาจะเป็นสไตล์นี้ได้ขนมได้อะไรมา นางจะฉีกให้กินแล้วนางจะให้ปายกินก่อนนางทุกครั้งเลย นุกเขาจะเป็นอย่างนี้ความน่ารักของเขาอะ ดูแล take care เพื่อนดีทุกคนดูแล take care เพื่อนดีมาก อะไรจะขนาดหน้า แล้วเมื่อวานนี้เขาน่ารักกันมาก ก็มีวายดราม่าแหละแต่ก็แบบโอ้ยหัวจะปวด หัวจะปวด ใครไม่ไหวก็คือก็ถอยก็ต้องถอยนะทุกคนต้องถอยนะนุกปายเขาไม่ใช่แบบ เขาไม่ใช่ลูกหลานเราแล้วเขาไม่ใช่เจ้าชีวิตของพวกเรานะ ไม่ไหวต้องถอยนะเขาทำให้เรามีความสุขได้ คนเราวันหนึ่งมันก็ต้องทุกข์ไง มีสุขต้องมีทุกข์อะนึกออกไหม คือแบบ สัจธรรม จะถูกใจเราทุกอย่างไม่ได้มันไม่ใช่ละครมันไม่ใช่ เขียนบทนู่นนี่นั่น จะเขียนให้มันจบแบบนี้อะไรแบบนี้อันนี้มันชีวิตจริงมันมีทุกข์มีสุขจ้า เขาก็คนเราก็คน เขาก็ไม่ได้บังคับเราให้อยู่อะเนาะ ทำใจทำใจทำใจ ไม่รู้บุ๋ม happy ของบุ๋มตรงนี้ทุกคนถ้าวันไหนวันหนึ่งที่บุ๋มไม่ไหวบุ๋มก็ต้องถอยไปออกไปเองแหละไม่ต้องห่วง บอกแล้วว่าบอกทุกคนไปแล้วยอมรับความจริงในการตัดสินใจน้องไม่ว่าจะเป็นอะไรจะอะไรยังไงก็แล้วแต่ แต่ทุกวันนี้เขายังน่ารักของเขาเหมือนเดิมทั้งสองคน มันมีแต่ จะว่ายังไงนี่ ที่ว่ารักเขานั่นแหละทำลายเขาอยากให้เขาเป็นแบบนั้นอยากให้เขาเป็นแบบนี้ ทำไมไม่แบบนั้นทำไมไม่แบบนี้มันจะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ว่าใครนะ สุดท้ายแล้วทุกคนก็รักเหมือนกัน ดูความน่ารักของเขาเหอะทุกคนไม่รู้มาพูดอะไรเนี่ย
หวยออกอะไรไป หวยออกอะไรไป ไลฟ์กี่โมง ไลฟ์กี่โมงเอ้า ไม่ทำงานอ่ะ รอก่อนนะครับข้างหลังรอก่อน รอสักครู่นะครับ ท้องร้องจอกจอก ไปทางโค้งหาด้วยนะครับ
ไป ตรวจ
นโม
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปรู้20ใจมาก
ไม่ลงอ่ะ เดี๋ยว
แต่ว่าบางคนมาตั้งแต่กี่โมง
ตี 5
ตี 5เลยเหรอ
ตี 4
ตี 4 เมื่อวานนี้ยังเปิดขึ้นมาได้นะใช่ไหมครับ
แต่ว่ามารอเยอะจริงๆขอบคุณทุกคนจริงๆที่มารอดูด้วยนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ
ค่ะวันนี้นะคะร่วมฉลองวันเกิด21 ปีอย่างไร
ครับผมก็ Happy Birthday ครับ Nine Entertain นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆคนดูทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ใช้ชีวิตให้สนุกสนานกันนะครับ
ปายชอบบอกเสมอว่าถ้าไม่มีนุ๊กในวันนั้นก็คงไม่มีปายในวันนี้ก็คือ ก็ถ้าขาดคนใดคนหนึ่งไปก็คงจะไม่มีป๊ายปายโอริโอ้ไม่มีนุ๊กธนดลในวันนี้แน่นอนก็ยินดีแล้วก็ดีใจที่ร่วมเดินทางมากับเขาเสมอครับ ก็เป็นรองเท้าครับรองเท้าคู่เพื่อให้น้ำ ไปสู่ความสำเร็จเป็นรองเท้าที่คอยเคียงคู่แล้วก็เคียงข้างไปเรื่อยๆครับ
ความหมายตลอดเลยนะจริงๆเราเป็นคนซื้อของหรือว่าเราต้องแบบมีความหมายตลอดเวลานะที่เราไป
ก็มีความหมายส่วนหนึ่งแล้วก็ความจำเป็นที่จะต้องใช้ส่วนหนึ่งใช่
โอ้ ย
จริงไม่อยากได้
คนเยอะมาก
แต่ไม่รู้ว่าเขารู้ได้ไง
น่ารักมากครับ
ลูกบอกพี่เบสที่ดูแลนุ๊กไป
ครับ ผมมาจากค่าย UD Music นะครับผม
บอกว่าพี่ไปหาซื้อตัวนี้หน่อย อยากได้จังเลย อยากเอามาใส่กับกางเกงอะไรเงี้ย
เดี๋ยวมีสองศิลปินจากค่ายนี้เหมือนกันครับขอเชิญพบกับซีรีส์
แล้วแกก็เงียบไปตั้งนาน แล้วพอซื้อมาให้ เยอะมากเยอะมาก
ครับ
แอบงง
อ่า
เพราะว่าทุกปีเราจะไม่ค่อยซื้อของให้กันส่วนมากเราจะอยู่เป็นกำลังใจแล้วก็สู้งานไปด้วยกันตลอดอยู่แล้ว
สวัสดีครั
ปีนี้ซื้อของให้ก็เลย
บสวัสดีชาวไทยทุกคนครับผม
ก็เลย
ความที่สนิทกันมานานแล้วพอเรา
แต่ตามจริงมันเป็นความคิดของเราแต่ตามจริงปีก่อนไปให้เสื้อไปแล้ว เสื้อเป็น สมาชิกฟุตบอลที่เขาชอบแล้วปีนี้เราก็เลยว่าน่าจะมีของแบรนด์เนมสักชิ้นหนึ่งมอบให้เขาบอก
ปีหน้าด้วย
ปี แต่ว่าแต่ผม
ปีนี้ปีหน้าปีก่อนต่อไปเลย
เดี๋ยวผมจะ แต่คือมันไม่มีความเท่าเทียมกันครับ
แล้วปีหน้าคิดหนักแล้วกัน
เราต้องซื้อมากกว่าเขานะถ้าเขารู้ใจขนาดนี้นกก็ต้องซื้อ
คิดหนักแล้วกัน